นี่เสร็จแล้วหนึ่งอย่าง นะคะเสร็จหนึ่งอย่างแล้ว นี่ค่ะน่าทานไหม สตูเดือสตูเนื้อนะคะ น่าทานไหมคะนี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันออก น้ำมันเยอะนะคะ เยอะเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ นะคะนี่ก็เตรียมต่อนะคะ นี่เราก็เตรียมผัก เราก็จะเอาไปกบ กบก็คือเอาไปใส่ไมโครเวฟนะคะ มันจะทำเป็นของฝรั่งนะคะ นี่ก็กบไมโครเวฟ อันนี้ก็เอาไปกบเหมือนกันนะคะ อันนี้ mushroom mushroom ใหญ่ เห็นไหมเบ้อเร่อเลย ใหญ่ไหม เห็ด นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอามาทำน้ำซอส นะคะ น้ำซอส นะคะ เอาไปกบ กบเสร็จก็มาทำน้ำซอส เอาน้ำมันแล้วก็มาราดกับเนื้อด้วย นะคะ ผสมเนย นี่ก็เอามาผัด อันนี้จะเป็นแฮม นะคะ นี่ แล้ว นี่ก็ เตรียมแครอท นะคะ แครอทก็ เอามากบเหมือนกันนะคะ กบก็คือใส่ไมโครเวฟ นะคะ ฝรั่งก็ชอบกินอย่างเงี้ย มะเขือเทศเอย มันฝรั่งเอยอะไรเงี้ย มากบกินอะไรเงี้ย นะคะทำง่ายๆ โอเคนะคะ